โอเคผมคนดูก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผม X4R นะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาสุ่มผลปีศาจตามสูตรคนดูนั่นเองนะครับ ตามที่ผมได้โพสต์ลงในชุมชนนะครับ เมื่อประมาณ 1 วันที่แล้วนั่นเองนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ 7 สูตรนั่นเองนะครับ ที่คนดูได้ส่งกันมานะครับ ก็จะเป็นยังไงเนี่ยฝากคนดูกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้ากดกันแล้วเนี่ยก็ไปดูแล้วผม let's go โอเคคนดูเดี๋ยวเราเนี่ยไป ดูที่สูตรแรกกันเลยนะผมสูตรแรกมาจากคุณอยากเจอบอมนั่นเองนะครับผมเขาได้ส่งมาบอกว่าฆ่า1คนแล้วซื้อเรือ1ลำแล้วใช้ skill ผลอะไรก็ได้ที่ อะไรอ่ะที่กดสุ่มผมเคยได้ผลมังกรแล้วครับเฮ้ยคนดูเขาได้ผลมังกรเลยว่ะเดี๋ยวผมไปดูสูตรกันนะครับว่าจะได้ผลอะไรโอเคคนดูตอนนี้น้องผมเนี่ยอยู่เกาะสุ่มผลนะครับเดี๋ยวผมจะฆ่าน้องนะคือเขาบอกว่าให้เราฆ่าคนแล้วก็ซื้อเรือใช่ไหมเดี๋ยวผมจะไม่ซื้อเรือนะเดี๋ยวผมจะบินไปนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าผมซื้อเรือก่อนเนี่ยเดี๋ยวสูตรมันจะเพี้ยนนั่นเอง นะครับก็ถ้าสูตรนี้เนี่ยได้ผลมังกรจริงผมจะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ epic มากเลยนะคนดู ถ้าแบบสูตรนี้ได้จริงนี่ คือน้องเขาจะเป็นแบบว่าสุดยอดเลยอ่ะแบบสุดยอดนะครับผมในการใช้สูตรนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะสุ่มผลกันเลยดีกว่าครับคนดูโอเคคนดูตอนนี้ผมก็ได้มาที่เกาะสุ่มผลแล้วนะเดี๋ยวผมจะฆ่าน้องก่อนเลยนะครับผมตามสูตรแรกนะครับเปิดฮาคิแล้วก็ฟันน้องเลยนะคนดู นี่นะครับโอเคผมฆ่าแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปซื้อเรือต่อเลยนี่นะครับตามสูตรนั่นเองนะ ก็ซื้อเรือนะซื้อเรือ1ลำแต่เขาไม่ได้บอกให้เราขับนั่นเองนะแล้วก็ซื้อปุ๊บโอเคครับเราซื้อแล้วเดี๋ยวเราไปใช้ skill ผลปีศาจกันเลยดีกว่าครับ เขาบอกว่าให้เราใช้ skill ผลอะไรก็ได้เนาะ โอเคเราก็ใช้ skill ผลได้นะครับ ใช้ skill ผลได้นะคนดูใช้ใส่หน้านี่ครับ zero two ใช่หรือเปล่า ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะใช้ไปเลยนี่นะครับ โอเคปล่อยไปแล้วนะมาเดี๋ยวผมลองกดสุ่มเลยนั่นเองนะครับเขาว่าให้ฆ่าคนฆ่าคนไปแล้วนะครับซื้อเรือเราซื้อไปแล้วนะครับแล้วก็ใช้ skill ผลอะไรก็ได้1ทีนะครับโอเคเราใช้ไปแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาสุ่มเลยนะครับด้วยการใช้ gem นั่นเองนะครับผมจะใช้ ประมาณคนละ2 gem แล้วคนดูผมจะสุ่มคนละ2ทีต่อสูตรนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวสุ่มเลยนะคุณผู้ชมเราไม่พูดว่าเพลงครับเดี๋ยวสูตรจะเพี้ยนครับมา3 2 1มาคนดูสุ่มเลยครับ คนดูเราจะได้ผลอะไรเอ่ย rare common โอ้โหสูตรเองมาคนดูเนี่ยผมอยากได้ผลเนี้ยผมอยากได้ผลเนี้ยผลเนี้ยผลเนี้ย มาคนดูมา ผม legend legendary legend โอ้ common เอ้ย uncommon ว่ะน้องโอ้สูตรแรกไม่ได้ผลนะครับสูตรจากอยากเจอบอมไม่ได้ผลนะครับคนดูเดี๋ยวเราไปดูสูตรคนต่อไปกันเลยดีกว่าครับโอ้สูตรนี้เกลือยับครับคนดูครับ โอเคครับคนดูก็สูตรต่อมานะครับ จากน้อง SAM นะครับ น้องแซมนั่นเองนะครับ เขียนมาบอกว่าบอกกับคนสุ่มว่ากูอยากเกลือ แล้วตีคนสุ่มเปิดหาที่สังเกตนะมาดูไปเดี๋ยวเราไป ทำตามที่น้องเขาบอกกันเลยก่อน เราต้องทิ้งเกลือไปก่อนคนดู เราต้องทิ้งสิ่งอัปมงคลออกจากร่างกายก่อนนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปที่คนสุ่มกันเลยนะครับ ก็ บอกกับคนสุ่มว่าอยากเกลือเนาะมา Zero Two เธอฟังเราให้ดีนะ กูอยากเกลือนะครับ แล้วก็ตีคนสุ่มนะมันดู นี่ครับตีจื้อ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 ตีหลายทีเลยนะครับ แล้วก็เปิดให้ที่สังเกตนะครับ ตึ๊บ แล้วก็สุ่มไปเลยคนดู มาเราต้องอยู่ข้างๆนะครับ ก็สุ่มไปเลย มาคนดู แรงยังดี โอ้ uncommon มาคนดูอีกผลครับ ผลสุดท้าย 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 เฮ้ย เฮ้ย แลโอ้ uncommon ของน้องชาย สูตรนี้ก็เกลืออีกแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นผลอะไรอ่ะ มันคือผลอะไรคนดู ผลยีราฟหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เอ้าผลเดียวกันสองผลเลยน้อง พี่อยากได้ผลแรพี่ไม่อยากได้ผลสามโอ้โห ก็สูตรจากน้องแซมก็เกลือเช่นเดียวกันนะครับ โอ้ไม่ คือแบบ คือแค่ legendary ยัง เอ้ย แค่ rare ไม่ออกเลยครับน้อง แล้วจะ โอ้โห นับภาษาอะไรกับ legendary นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่สูตรคนต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นอะไรนั่นเองนะครับคนดู โอเคครับ สูตรต่อไปเนี่ย สูตรจากอะไรสักอย่างนะครับผม JHORYTTH นะครับผม เขียนมาบอกว่า วนเท่าไหร่ก็ได้ และเดิน ทะลุร้านสุ่มผล มากกว่า 2 รอบ และสุ่มประมาณ 3-5 ได้ครับ ผลไดโนเสาร์ legendary เฮ้ย น้อง คือน้องเขาได้สไปโนเลยเว้ยคนดู มาก็อย่างแรกเราต้องทำอะไรนะ เราต้องวนเท่าไหร่ก็ได้ใช่ปะ แต่คือผมขอสุ่มไม่ถึงละกันนะ เดี๋ยวว่ามันจะเดี๋ยวมันจะไม่พอโควต้าคนอื่นนะครับ มาไม่เป็นไรหรอก เราเอา 3-5 ผล ผมสุ่มให้4ผลเลยไปนะครับ มา ก็วนเท่าไหร่ก็ได้นะ เราจะวนขวา3รอบนะครับ แล้วก็วนซ้าย3รอบนะมันดู นี่นะครับ โอเค 3รอบแล้วนะครับ แล้วก็ เอ๊ะ อันนี้วน นี่นะครับ น่าจะวนซ้ายนะครับ นี่นะครับ มาวน3รอบนะมันดู ไม่รู้เกินหรือยังนะครับ แล้วก็เดินทะลุร้านสุ่มผลนะครับ มากกว่า2รอบก็ทะลุ1 2 อันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าเขาหมายถึงว่าให้ไอ้วนเท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็ทะลุเนี่ย อย่างละ2รอบ หรือว่าทำเป็นชุด2รอบนะครับเดี๋ยวผมจะทำเผื่อเลยละกันมาปุ๊บ แล้วก็ปุ๊บนะครับ แล้วก็เดินทะลุร้าน2รอบตึ๊บ เดินทะลุร้านตึ๊บ มาคนดู4ผลจัดไปครับ มาผลแรกน้องๆผลแรก เฮ้ย แล โอ้ uncommon น้องชายพี่ไม่อยากได้ มาครับคนดูผลต่อไปผมจะได้เป็นอะไรครับ1 gem จัดไป เฮ้ยเฮ้ยทุกคน legendary มาเว้ย โอ้โห เกือบได้ legendary คนดูผ่านหน้าไปเลยอะ Legendary ผ่านหน้าเลยวิ โอ้โห อะไรวะน้องชาย เอ้ย แต่ถือว่าสูตรนี้แบบเฉียดๆสูตรนี้แบบเริ่มมาเว้ย สูตรมันเริ่มมา อุ้ยแต่พี่เกือบได้ legendary ว่ะน้อง โอ้พี่เจ็บใจว่ะ โอเคครับ รอบนี้ผมก็ได้เป็น common 2นะครับ แล้วก็ uncommon 2นะครับ ก็เกลือเช่นเดิมเลยนะครับ แล้วก็ได้เป็นผลแฝดมาเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ทิ้งไปนะครับ อะไรไม่ดีเราก็ไม่ต้องเก็บไว้นั่นเองนะครับสำหรับสูตรน้องคนนี้ก็ถือว่ามีความใกล้เคียงนะ แต่ก็ไม่ได้นะครับคุณดู ก็ถือว่าดวงเราเนี่ยยังอัปมงคลเหมือนเดิมเลยนะครับ มาคนดูเดี๋ยวเราไปที่สูตรต่อไปกันเลยดีกว่าครับผม มาครับสูตรต่อมาครับจากน้องอ่านว่าอะไรอ่ะบูดี้หรือบูจี้อ่ะคนดูผมอ่านไม่ออกนะครับ บอกน้องบูอะไรสักอย่างนะครับ บอกว่า1วนรอบเกาะ2รอบ2ซื้อเรืออะไรก็ได้ตีให้บัง3พูดว่ากูจะไม่เกิดอีกต่อไป4สุ่มผล1รอบ แล้วสุ่มเลยได้แล แล้วไปสุ่มเลย อ๋อผมต้องสุ่มผล1รอบใช่ปะมาคนดูเราต้องวิ่งรอบเกาะ2รอบนะครับ ตอนนี้เราก็ครบแล้วนะครับ2รอบนะครับ เราอยู่เริ่มตรงไหนนะตรงนี้ใช่ไหมปุ๊บโอเคครับ แล้วเราก็ไปซื้อเรือนะครับลำไหนก็ได้นะ ก็ขออนุญาตซื้อใหม่เลยละกันนะครับบางคนดูเดี๋ยวเราเอาเรือแพงที่สุดเลยละกันนะเรือลำนี้นะครับเราเอาเรือแพงที่สุดเลยนะครับ แล้วเราก็ตีให้พังเลยใช่ไหมตึ๊บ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 โอเคคนดูเรือพังแล้วนะครับ ต่อไปก็ให้เราพูดคำว่า กูจะไม่เกิดอีกต่อไปนะครับ แล้วก็สุ่มผล1รอบนะ ไปเดี๋ยวเราไปพูดคำว่ากูจะไม่เกิดอีกต่อไปนะครับ Zero Two ฟังเราอีกรอบ กูจะไม่เกิดอีกต่อไป แล้วก็สุ่ม1รอบคนดู ไป ผมขอเอาเป็นเงินแล้วกันนะครับ เงินเยอะเหลือเกินทำไมผมไม่ใช้เงินวะ ผมงงวะ เฮ้ย มาคนดู แล้วเราก็สุ่มเลยครับ ผมขออนุญาตใช้เป็นเบรีบ้างนะ มาคนดูสุ่มเลยครับ เอ้ยเอ้ย โอ้ทุกคนแลเกือบมาครับ พี่ได้เป็น common นะครับ2ผลเลยสำหรับน้องคนนี้ โอ้สูตรเองนี่มันเกลือจริงๆเลยน้อง สูตรเองนี่มันไม่ดีเลยอ่ะ โอ้ มาคนดูเดี๋ยวเราไปดูสูตรคนต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ผมใกล้จะหมดแล้วคนดูไป เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ สูตรจากน้องคนต่อมาครับ จากน้องคาคารอตนะครับ บอกว่าวนรอบเกาะ แล้วก็โดด5ครั้ง แล้วก็เดิน5ก้าวกลับมาสุ่ม มาคนดูเราจะวนรอบเกาะเลยนะ แต่อันนี้น้องเขาไม่ได้บอกให้เดินนะ เดี๋ยวเราจะบินรอบเกาะเลยละกันนะครับ เพราะว่าเดินนี่คือนานมากเลยนะ ไป คือเราจะบินรอบเกาะเลย เอ้ย รอบเกาะ คือเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ละกันนะครับ เพราะว่ามันรอบเกาะไง หรือว่าเมื่อกี้ผมอาจจะได้แล้วนะ จริงๆผมอาจจะนะ คือจริงๆผมอาจจะได้แล้วนะ แต่ผมอาจจะลืมเดินตรงนั้นหรือเปล่านะ ไปไม่ได้นะคนดู เพราะว่าตรงนั้นมันก็นับเป็นเกาะนั่นเองนะ ตรงนู้นน่ะเห็นปะมันก็นับเป็นเกาะนั่นเองนะ มาคนดูเราครบแล้วครับ ไปปุ๊บ ไปเดี๋ยวผมมาสุ่มเลยดีกว่าครับ เราต้องอะไรนะ กระโดดใช่ไหม กระโดด มา 1 2 3 4 5 แล้วก็กลับมาสุ่มครับ มา จัดไปคนดู สุ่ม สุ่ม แลต้องมาครับน้องชาย โอ้ common ครับน้องสูตรเองเกลืออีกแล้วครับสูตรเองเกลืออีกแล้วทิ้ง ไปดูสูตรคนต่อไปเลยดีกว่าหงุดหงิดว่ะโอ้ สูตรคนต่อมานะครับผมจาก นาคอนนะครับผมฆ่าบอสบนเกาะเงือกทุกตัวแล้วมาสุ่มครับโอเคทุกคนเราต้องไปเกาะเงือกนะครับแต่ละคนนี่ลำบากเท่านั้นเลยคนดูครับมาเดี๋ยวเราต้องไปที่เกาะเงือกนะครับเกาะเงือกอยู่ไหนเอ่ยเกาะเงือกอยู่ไกลด้วยครับคนดูไปผมมีวิธีง่ายๆนะครับผมจะฆ่าตัวตายนั่นเอง นี่นะครับคือผม save ไว้เกาะเงือกไงคนดู นะครับ คนดูครับเกาะเงือกอยู่ข้างหน้าผมจะถึงแล้ว ผมคือสไปเดอร์แมน นี่ทุกคนมันโหดอะไรวะเนี่ยผลได้งงเลยอะ <laughs> โหดอะไรอะทุกคนมันโหดอากาศอะเห็นว่ามันสุดที่อากาศอะคนดูไปครับมาเราต้องฆ่าบอสทุกตัวบนเกาะเองนะครับ เกาะนี้มีบอสอยู่3ตัวคนดูมาเดี๋ยวเราเริ่มที่ตัวแรกเลยดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าต้องรับ quest หรือเปล่านะ อุ้ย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 นี่นะครับอุ้ยลืมเป็นภาษาเฉยเลย ตึ๊บโอเคครับมาดู บอสตัวต่อไปก็เป็นบอสตัวนั้นนะครับเป็นบอสตัวที่ผมฟาร์มอยู่ปัจจุบันนะ รับ quest ด้วยเลยละกัน <laughs> นี่นะครับมาคนดู ฆ่าเลยนะครับปุ๊บ โอเคครับไปบอสต่อไปก็เป็นบอสที่ drop map นะครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปฆ่าบอสเลยดีกว่าครับก็ขอให้ได้อะไรดีๆแล้วกันเอ้ยรับ quest ด้วยเลยละกัน ขอรับ quest หน่อยละกันนะคนดู นะ ก็มาถึงทั้งทีแล้วนะครับขอรับ quest หน่อยละกันนะ โอเคครับตอนนี้เรามาถึงบอสแล้วนะครับ มาคนดูเดี๋ยวเราจะเปิดเลยนะครับมา ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บแล้วก็คอตึ๊บตึ๊บ โอเคคนดูตอนนี้แตกหมดแล้วนะครับ เราต้องเดินทางกลับไปที่เกาะแรกนะครับผมแล้วก็ทำการสุ่มนะครับว้าวคนดูผมต้องไปด้วยไหมแล้วครับน้องๆไปน้องๆเดี๋ยวไปเจอพี่ที่เกาะแรกเลยดีกว่าครับผม โอเคคนดูตอนนี้เรามาถึงที่เกาะแรกกันแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราจะไปที่สุ่มผลปีศาจกันเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าตอนนี้เราก็มาประมาณ 4-5 สูตรแล้วแต่เราก็ได้เกลือเหมือนเดิมเลยครับผมนะ มาคนดูมาเดี๋ยวเรามาตรงนี้เลยดีกว่านะครับก็ที่สุ่มผลนะ ก็ ช่วยให้ผลดีๆผมหน่อยได้ไหมครับผมนะก็ตอนนี้เสีย ruby มา8 ruby แล้วนะครับ ก็เอ้ย8 gem แล้วนะครับยังไม่ได้เลยมาเราสุ่มเลยดีกว่าคนดูสูตรนี้ต้องมาแล้วครับมา ใช้เลยดีกว่าใช้ gem ดีกว่ามาคนดู ขอแลก็ยังดีอะแลไม่ออกเลยครับคนดูเอ้ยแลออกคนดูผลอะไรผลแสงคนดูครับ ใช้ดีไหมวะ ผลแสงก็ได้เลยดีกว่าน่ะ ผลแสงผลได้เลยดีกว่า ผลได้ อะไรดีกันควันวาผมคิดผลแสงแล้วกันผมเคยใช้แต่ก่อนผมใช้การเดินทางนะครับ มาครับคนดูเดี๋ยวเราเนี่ยไปที่สูตรต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ที่สูตรสุดท้ายแล้วนะครับสูตรของธนากรนะครับบอกว่าเดินโก้ไปสุ่มเลยได้เลยครับน้องชายไปเดี๋ยวพี่ไปเดินโก้สุ่มเลยนะครับมาเราเดินเราไม่สนโลกนะเรามาเลยดีกว่า 1 2 3 นึบตึ๊บตึ๊บตึ๊บ legend โอ้ได้ uncommon ว่ะแต่ก็ถือว่ายังดีนะน้องได้ common นะครับผมโอ้ก็สูตรนี้เนี่ยที่คนดูบอกว่าประมาณ7สูตรนะครับผมได้ rare มาแค่ผลเดียวนะครับได้มาจากนครนะครับก็ขอบคุณนครด้วยนะครับผมโอเคครับก็สูตรมีประมาณนี้นะคุณดูก็โอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันครับผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผม See you again next time ครับผม